โครงการพัฒนายกระดับสินค้าชุมชน ภายใต้โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิด ด้วยเศรษฐกิจ BCG ตำบลมืดกา อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิด ด้วยเศรษฐกิจ BCG ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นโครงการพัฒนายกระดับสินค้าชุมชน ด้วยยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ BCG หรือ Bio Circular Green Economy รูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ที่ใช้องค์ความรู้มากมาย มาช่วยส่งเสริมการสร้างแบรนด์สินค้า การพัฒนาสินค้าและบรรจุภัณฑ์ ส่งเสริมการตลาด และเพิ่มช่องทางการขายให้ชุมชนมีรายได้ และฟื้นตัวหลังโควิดได้อย่างรวดเร็ว
พวงกุญแจลำไยถักมาจากไหมฝ้ายที่ได้จากการย้อมสีธรรมชาติ ซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ของทางหมู่บ้านมืดกา อำเภอดอยเต่าอะค่ะ ฝ้ายที่เรานำมาถักพวงลำไยนี้นะคะ มันก็จะได้มาจากการที่ชาวบ้านเนี่ยค่ะ ทอ กรอฝ้ายให้เป็นเส้นตรง ส่วนใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะใช้ผ้าฝ้ายเนี่ยทำกระเป๋ากัน แต่ตอนนี้เรา กระเป๋าเนี่ยมันมีเยอะละ เราก็เลยคิดว่าจะ นำมาเพิ่มมูลค่ายังไง เราก็เลยให้ชาวบ้านเนี่ย ตีเกลียวให้เป็นเส้น ตีเกลียวฝ้ายนะคะให้เป็นเส้น แล้วก็นำมากรอให้เป็นม้วนที่สามารถใช้โครเชต์ถักได้ค่ะ ถักขึ้นเป็นวงกลมก่อนนะคะ ขึ้นห่วงเป็นวงกลมแล้วเราก็จะเพิ่มหลักไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันได้ถ้าให้มันได้ขนาดตามต้องการแล้วเนี่ยเราก็จะลดห่วงมันลง สมมติมันเป็นวงกลมก่อนเนาะวงกลมใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็จะมาลดห่วงมันลดทีละแถวทีละแถว จนมันเข้ารูปเป็นลูกกลมๆคล้ายๆลำไยแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ใยโพลีเนี่ยนะคะยัดลงไปให้มันได้ขนาดที่ต้องการและเสร็จแล้วเราก็จะใช้เข็มเย็บผ้าเนี่ยร้อยกับไหมฝ้ายที่เราใช้ถักเนี่ยแหละค่ะ เย็บปิดรูมัน ใบก็จะใช้ไหมฝ้ายสีเขียว ถักใบลำไยถัก2ใบ แล้วก็เอามาผูกติดกัน เอามามัดรวมกันให้ได้ผู้หนึ่งพวงมี4ลูก แล้วก็ไปอีก2ใบมาผูกเป็นพวงลำไย แล้วก็นำไปผูกกับ พวงกุญแจ ผลดีจากการที่เราเอา ผลิตภัณฑ์เส้นฝ้ายของหมู่บ้านเนี่ยค่ะมาทำเป็นพวงกุญแจเนี่ยมันก็สามารถทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้เพิ่มจากการขายกระเป๋า
ผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายทอมือ สินค้าชุมชนของตำบลมืดกา อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ จากโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย ถูกยกระดับด้วยยุทธศาสตร์ BCG ซึ่งเป็นการดำเนินการในประเภทของ Circular Economy เกิดผลผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จากเศษผ้าฝ้ายทอมือในชื่อแบรนด์ เป๋าตุง โดยนำเศษผ้าฝ้ายทอมือ และเศษด้ายที่เหลือจากการทอผ้า มาสร้างสรรค์เป็นกระเป๋าผ้าทอมือ และพวงกุญแจลำไยถักด้วยฝีมือที่เกิดจากการพัฒนาจากโครงการ พร้อมกับช่องทางการจำหน่ายที่เพิ่มขึ้น ถือเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่ความเป็นสากล ที่ต่อยอดจากสินค้าหัตถกรรมที่มีอยู่เดิม ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่หลากหลาย และยังเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน
ก็คือรู้สึกดีใจค่ะที่ได้เป็นแกนนำของประชาชนในหมู่บ้าน เพื่อที่จะยกระดับสินค้าในตำบลนะคะไปขายสู่ตลาดออฟไลน์และออนไลน์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีประสบการณ์มากขึ้นจากการทำงานทั้งประสบการณ์ข้างนอกแล้วก็ประสบการณ์ในสำนักงานเทศบาลเพราะว่าพวกหนูได้ไปทำงานศึกษาประสบการณ์จากเทศบาลนิดนึงอะค่ะก็เลยรู้สึกว่า มีทักษะส่วนหนึ่งแล้วก็เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ช่วยหมู่บ้านช่วยสังคมแล้วก็ช่วยประชาชนให้มีงานทำแล้วก็ เขาเรียกว่าเพิ่มสินค้าให้กับตำบล
โครงการนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนตำบลมืดกา อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ แต่ยังช่วยสร้างความเจริญและยกระดับคุณภาพความเป็นอยู่ของคนในชุมชนให้ดีขึ้น ด้วยการผลิตหรือจัดการทรัพยากรในท้องถิ่นให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ทั้งยังช่วยปลูกฝังให้เกิดการอนุรักษ์ ฟื้นฟู พัฒนาทรัพยากร และการต่อยอดทางภูมิปัญญา มีการเรียนระบบการบริหารจัดการที่ดีอันนำไปสู่การสร้างภูมิคุ้มกันที่จะช่วยให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป